สวัสดีครับ เรามา Facebook Live กันเล็กน้อยนะครับ วันนี้มาพูดถึงเรื่อง ราคาประเมินของกรมธนารักษ์ที่บอกอุ้ยราคาขึ้นมาตารางวาละหนึ่งล้านบาทไปแล้ว อันนี้หลายท่านอาจจะตกใจนะนึกว่าเอ้ยมันขึ้นถึงตารางวาหนึ่งล้าน แต่ในความเป็นจริงเนี่ยครับ ราคาตลาดของ ที่ดินในกรุงเทพที่แพงที่สุดเนี่ย ไปถึงสองล้านห้าเข้าไปแล้ว และมีบางคนนะครับซื้อสองล้านเจ็ด สามล้านหนึ่งอะไรต่างๆก็ยังมี นี่คือ ตัวเลขจริง ก็เลยมีคนอาจจะสงสัยเนี่ยครับว่าเอ๊ะ กรมธนารักษ์เนี่ยไปประเมินราคาต่ำๆเนี่ยแค่หนึ่งล้านบาทสูงสุดเนี่ย เป็นการช่วยเจ้าที่ดินรายใหญ่ๆในกรุงเทพไหม เพราะว่าถ้าในกรณีของคอนโดมิเนียมเนี่ยครับ นะอาคารชุดราคาแพงทั้งหลายเนี่ย นะสวัสดีครับอาจารย์เอกชัยครับ นะ อาคารชุดราคาแพงทั้งหลายเนี่ยหรือราคาถูกส่วนมากก็จะประเมินใกล้เคียงกับราคาตลาด ที่ต่ำกว่าราคาตลาดมีเหมือนกันนะต่ำกันครึ่งต่อครึ่งก็มีแต่ว่าเป็นพวกคอนโดเก่าๆเช่นคอนโดทองหล่อทาวเวอร์เนี่ยเขาขายกัน เจ็ดหมื่น อาจจะประเมิน สามสี่หมื่น อะไรนี่อาจจะมี แต่ได้คอนโดใหม่ สิบปี ห้าปี สามปี สองปีอะไรพวกนี้นะครับ ราคาตลาดกับราคาซื้อขายจริงเนี่ย เทียบกับราคาประเมินของกรมธนารักษ์หรือราคาประเมินเพื่อการจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมเนี่ย ต่างกันน้อยมาก ไม่แน่นะบางที่อาจจะสูงกว่าด้วยซ้ำไปราคาทางราชการอาจจะสูงกว่าราคาตลาดก็อาจจะมีได้ เพราะว่าบางคอนโดเนี่ยครับในใจกลางเมือง มีแต่คนอยากให้เช่าไม่มีคนเช่าครับ อันนี้ก็เลยเป็นปัญหา แต่ในกรณีที่ดินใจกลางเมืองมีหลักฐานเยอะแยะ เรากลับประเมิน ต่ำกว่าราคาตลาด อย่างเช่นแถวสีลมเนี่ยครับ ราคาตลาดเนี่ยตารางวาละสองล้านเศษๆแต่ที่แพงที่สุดเนี่ยอยู่ตรงบริเวณสยามชิดลมเพลินจิตสุขุมวิทแถวนี้เนี่ยนะครับตามแนวรถไฟฟ้าเนี่ย ราคาที่ดินที่ใกล้ๆรถไฟฟ้านะแล้วอยู่บนถนนสายหลักเนี่ยครับก็คือ เพลินจิตชิดลมสุขุมวิทช่วงต้นเนี่ยนะครับตารางวาละสองล้านห้า แต่ทางราชการประเมินแค่ล้านเดียว เมื่อสี่ปีก่อนเนี่ยก็คือตั้งแต่ห้าเก้าหกศูนย์หกหนึ่งหก สองเนี่ยครับประเมินไว้แค่แปดแสน เก้าแสน เก้าแสนห้า เก้าแสนนี่นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ปรับมาเป็นล้านหนึ่งบอกเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าที่สีลมยังหนึ่งล้านเหมือนเดิม แต่จริงๆที่สีลมเนี่ยราคาประเมินราชการเนี่ย หนึ่งล้านแต่ราคาซื้อขายจริงนี่ประมาณสักสองล้านแล้วกันนะครับแต่ที่สยามเนี่ยราคาประเมินราชการเมื่อก่อนเก้าแสน นะแต่ราคาซื้อขายจริงกันสองล้านเศษ จริงๆทางราชการนะโดยกรมธนารักษ์มีเจ้าหน้าที่มากมาย น่าจะรู้นะ ว่า นะราคาจริงๆมันเท่าไหร่แต่ทำไมเราประเมินให้มันต่ำขนาดนั้น อาจจะทำให้เกิดข้อครหาว่าเราช่วยเจ้าที่ดินรายใหญ่ๆหรือเปล่า สวัสดีครับคุณพัชชานะครับ เราช่วยเจ้าที่ดินรายใหญ่หรือเปล่าเรารู้ๆอยู่เห็นๆอยู่ว่าที่ดินใจกลางเมืองมันแพง ผมมีตัวเลขให้ดูนิดหนึ่งนะครับ ขออนุญาตเปิดให้ดูหน่อยนะครับ นี่คือราคาที่ มีการซื้อขายกันนะในใจกลางเมือง นะครับอย่างเช่นเนี่ยเก้าไร่สถานทูตอังกฤษเนี่ย ขายตารางวาละสองล้านหกพันหกหมื่นบาท ซื้อกันแล้วเมื่อปีห้าหนึ่งนะ หกหนึ่ง นี่ก็เหมือนกันสองไร่ตารางวาละสามล้านเนี่ยแถวเพลินจิตเนี่ย สามล้านหนึ่งนะครับ นะแถวนี่แถวไหนอีกครับนี่ครับ สองล้านแปดอันนี้เสนอขายอยู่สองล้านแปดอันนี้เสนอขายสามล้านโอ้แม่เจ้านะครับ อันนี้เสนอขายอันนี้ก็เสนอขายนะครับอันนี้ซื้อแล้วสองล้านหกครับ เนี่ยมีซื้อขายทั้งสองล้านหกเนี่ยแถวนี้นะครับแถว สถานีรถไฟฟ้านานาแถวนี้นะครับหรือว่าตรงบริเวณนี้ซื้อขายแล้วสองล้านแปด นะ มีข้อมูลเยอะแยะที่แสดงให้เห็นว่าราคาที่ดินในใจกลางเมืองเนี่ยนะมันสองล้านกว่าบาทแต่ผมเปิดไว้สองล้านห้า แต่ว่าราคาที่เขาซื้อขายกันมีบางคนซื้อขายกันเกินสองล้านห้าก็มีแต่ส่วนมากก็ราคาแบบเนี้ยนะครับ ทำไมทางราชการประเมินแค่ ล้านเดียว เนี่ยบางคนเลยสงสัยว่าเป็นการไปช่วย เจ้าที่ดินรายใหญ่ๆหรือเปล่าจะได้เสียภาษีน้อยๆนะส่วนพวกเจ้าของคอนโดเล็กๆรายเล็กรายน้อยเนี่ยเขาปล่อยก็เสียภาษีกันเต็มไปเลย นะครับ อันนี้ก็เลยเป็นเรื่องที่น่าแปลกนะกรมธนารักษ์ก็น่าจะชี้แจงเรื่องนี้หน่อยนะครับ นะทำไมเราประเมินซะต่ำยังมีอีกกรณีหนึ่งเนี่ยครับก็คือกรณีของที่ดินตามแนวรถไฟฟ้า ที่ดินตามแนวรถไฟฟ้าเนี่ยนะครับ เขาซื้อขายกันเนี่ย ปีปีหนึ่งเนี่ยครับราคาเพิ่มขึ้นประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ยไม่ว่าสีเขียวสีส้มสีอะไรสารพัดเนี่ยนะครับเฉลี่ยเฉลี่ยแล้วเนี่ยประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ บางบริเวณนะอย่างเช่นแถวสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีเนี่ย ข้ามฝั่งธนไปนิดนึง นะหรือว่าแถวหน้ารามคำแหงกำลังจะสร้างรถไฟฟ้าใช่ไหมครับสายสีส้ม โอ้ตรงนี้ราคาขึ้นกระฉูดเลยครับ บางแห่งราคาเพิ่มเพิ่มขึ้น ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะเรียกว่าเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วว่าได้ เกือบหนึ่งในสาม เรียงน้อยก็หนึ่งในสี่ที่เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เรื่องนี้ ทางกรมธนารักษ์ก็น่าจะเห็นเห็นอยู่นะครับรู้ๆอยู่ว่ามีการเพิ่มขึ้นแต่กรมธนารักษ์บอกว่าไงครับกรมธนารักษ์บอกว่าเอาไว้เขาสร้างรถไฟฟ้าเสร็จก่อนโอ้โหถ้าสร้างรถไฟฟ้าเสร็จก่อนนี่สงสัยราคามันคงขึ้นไปหลายเท่าตัว ราคาราชราคาตลาดเนี่ยคงขึ้นไปเป็นเท่าตัวจากปัจจุบันนี้แต่ราคาที่ดินตามราคาของทางราชการเนี่ยก็คือราคาเพื่อการจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมเนี่ยครับ อาจจะต่างจากราคาซื้อขายจริง สี่ห้า เท่าตัวก็ได้ อย่างนี้เป็นธรรมไหม นะปล่อยให้พวกนายทุนใหญ่ๆนี่เสียภาษีน้อยๆ นะแต่ถ้าประชาชนทั่วไปนี่เสียเต็มพิกัดอย่างนี้นี่มันก็อาจจะทำให้คนก็เข้าใจไม่ดีได้ใช่ไหมครับ คุณเล็กสุรัตน์นะครับบอกว่าทำไมราคาประเมินแถวตลาดพลูฝั่งธนถูกจังสี่ห้าหมื่นเอออันนี้บางที่เนี่ยนะครับอาจจะถูกไปแพงไปก็มีแต่เรียนไว้นิดนึงนะครับถ้าเกิดราคาประเมินทางราชการเนี่ยประเมินไว้สูงเกินความเป็นจริงที่ต่างมีเนี่ยนะครับบางที่อาจจะมีบ้างประเมินผิดพลาดไปได้เนี่ยนะครับถี่ลอดชาทั้งหางลาดตาเลน ถ้าเกิดสูงเกินไปเราเสียภาษีมากเกินไปเราไปขอทาง สำนักประเมินราคากรมธนารักษ์เนี่ยช่วยรีไวซ์ปรับปรุงข้อมูลใหม่เขาดูแล้วเนี่ยอาจจะสูงเกินจริงเขาก็แก้ไขให้ได้เราจะเสียภาษีน้อยลงนะครับ แต่ถ้าเกิดที่มันบางทีมันแพงมันแบบว่าต่ำเกินจริงเนี่ยนะครับทำให้เอาเงินเข้าหลวงได้น้อยเนี่ย อันนี้ก็น่าจะแก้ไข ผมเคยเสนอนะครับว่าถ้าเป็นไม่ได้เนี่ย นะถ้าเป็นที่ดินราคาแพงเช่นว่าสิบล้านขึ้นไปเนี่ยจ้างบริษัทไปประเมินเลยไม่ใช่ว่าผมอยากจะได้ทำงานนะครับแต่คุณจะจ้างบริษัทไปประเมินเรียกว่าเสียน้อยเสียมากเสียยากเสียง่าย นะที่ดินสิบล้านบาทเนี่ยราคาประเมินก็คงจะประมาณห้าพันบาท ถูกมากเลย ถ้าเราเก็บภาษีได้มากขึ้นอีกหน่อยเนี่ยสมน้ำสมเนื้อเนี่ยอาจจะเป็นหมื่น นะครับ นะคุ้มนี้ เลยถือเป็นการช่วย ชาวบ้านไหมไอ้ขอโทษทีชาวบ้านที่แบบจนรวยๆอ่ะนะครับเป็นการช่วยคนรวยหรือเปล่า นะยังไงก็ฝากเราไปพิจารณาดูนะครับว่าเนี่ยราคาประเมินราชการเนี่ยนะครับนะหนึ่งล้านบาทตอนนี้นะครับแต่จริงราคาตลาดหนึ่งล้านบาทมาแน่ปีห้าสองแล้วผ่านไปตั้งสิบปีเนี่ย นะไม่มีการปรับปรุงเท่าที่ควรตอนนี้หนึ่งล้านบาทเนี่ยนะครับราคาตลาดราคาประเมินราชการจะไม่กี่แสน เนี่ยขึ้นมานิดเดียวไม่สอดคล้องความเป็นจริงเพราะว่าเป็นการช่วยคนรวยๆหรือไม่ นะนี่คือสิ่งที่ต้องคิดนะจริงๆแล้วเราถ้าเราเป็นคนรวยจัดๆเนี่ยเสียภาษีซะหน่อยเนี่ยครับเป็นการช่วยชาติเนี่ย นะยังดีกว่าชาวบ้านทั่วไปเพราะชาวบ้านทั่วไปนี่เสียภาษีแบบเลี่ยงไม่ได้อย่างเช่นแวตเนี่ย เกิดผมเป็นนักบวชนะฤาษีชีไพรทั้งหลายเนี่ยครับนะเกิดวันดีคืนร้ายนั่งบวชนั่งสมาธิอยู่บนเขาเนี่ย เกิดกิเลสอยากจะดื่มน้ำดำนะน้ำดำ หรือว่าเกิดกิเลสอยากจะ กิน มันๆอะไรพวกนี้นะครับ ก็อาจจะต้องซื้อในตลาดใช่ไหมครับเสียภาษีทันทีเพราะเป็นภาษีแวต ใช่ไหมแต่ว่าสำหรับเราเนี่ยนะ ถ้าเป็นเจ้าของที่ดินเนี่ยเราประเมินให้เขาต่ำๆเนี่ยนะครับมันก็เสียภาษีน้อย นะนี่เป็นสิ่งที่ทางกรมธนารักษ์ควรจะชี้แจงให้ประชาชนได้ทราบเรื่องนี้เนี่ยครับว่าเอ๊ะทำไมประเมินต่ำขนาดนั้น ทั้งๆที่หลักฐานเยอะแยะชี้ให้เห็นว่าราคาแถวนี้ขึ้นไป สองสาม ล้านแล้วแต่ผมในฐานะ ศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทยเนี่ยเราประเมินไว้ว่าประมาณสักสองล้านห้าราคาตลาด นะครับแต่แม้ว่าราคาซื้อขายจริงบางแปลงจะไปถึงสามล้านหนึ่งซึ่งอันนี้อาจจะเป็นแค่ บทเรียกว่า ข้อยกเว้นเท่านั้นเองนะครับยังไงฝากไว้พิจารณานะครับเราจะได้ไม่เป็นที่ครหาว่าทางราชการนั้นไปช่วยรายใหญ่ๆนะแต่ประชาชนนี่ไม่ค่อยได้ช่วยนะครับหรือไปช่วยเหมือนกันแต่ว่าช่วยในสิ่ง